โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Bendy and the Ink Machine นะฮะ ภาคหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะทำ ภาคหนึ่งแบบ full ภาคหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ แบบทำภาคหนึ่งให้มันครบเลยอะ่ะ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้เล่นมา New Game นะฮะ อ๋อ เออช่างมันเถอะผมอ่านไม่ออก ได้เวลาเล่นเลย ซึ่งผมเล่นมาก่อนแล้วแหละ ผมแบบเพิ่งเล่นครั้งแรกจริงๆไม่ได้ครั้งแรกหรอก ผมเล่นตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าผมไม่เล่นสักผ่าน ผมไม่เล่นผ่านสักทีอะเออ เอาง่ายๆอะ มา chapter 1 movie picture
All right, Joey. I'm here.
ผมขอ เพิ่มเสียงหน่อยนะฮะ
Let's see if we can find what you wanted me to see.
ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเกมมากกว่าเสียงที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ เอาละได้เวลาไปที่ Ink Machine แล้วสินะ ชึบ ก็รู้อยู่ว่าให้กระโดด นี่นะเดี๋ยวเหยียบท่อแตกเอาซะเลย ต่อไป แล้วก็ไปเก็บ
This lift could use some dry cells.
แบตเตอรี่มานะฮะ เก็บแบตเตอรี่มาสองอัน ต่อไปแล้วก็แค่สับคันโยกแล้วก็ไปหาของที่เหลือต่อ
Let's see what you're hiding down there, old friend.
ต่อไปแล้วก็สับคันโยก ตอนที่ผมเล่นครั้งแรกอะผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ ผมก็เพิ่งรู้ว่าต้องไปหาแบตเตอรี่เพราะว่าผมจำไม่ได้ ทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง อ๋อ หันมาเห็นสวิตช์เออ ว้าว Ink Machine นะฮะ Ink Machine ใหญ่มากเลย อันนี้มันเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ มันจะเป็น Ink Demon แล้วตรงนี้ก็เปิดแล้ว นี่ก็เปิดได้แล้ว พอเราเปิด Ink Machine ทุกอย่างมันจะใช้ได้นะฮะ จะต้องไปตรงไหนต่อวะ เฮ้ย ตรงนี้เดี๋ยวก็เปิด ปุ้ม โอเค สวัสดีบอริส
Oh my God. Joey, what were you doing?
ใช่โจอี้คนทำอะไรลงไป มีตรงนี้ไหม แต่ก่อนเห็นแบบเขาทำบ่อยมากตรงเนี้ย น่าจะไม่มีแล้วแหละ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมี Bendy มัน jump scare เราซึ่งผมไม่ตกใจหรอก
All right, I'll get this to work.
มาเลย Who put this here ว่าแล้วว่ามันต้องพูดว่า
Who put this here?
Who put this here มาต่อไปแล้วก็เก็บอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะประแจงใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ต่อไปเราก็มาตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นทางต่อมาจากตรงนี้ไหม เออจริงด้วย แสดงว่าตรงนั้นก็น่าจะเปิดแล้วสินะ ตรงนี้ไปต่อไม่ได้ไม่มีทาง ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้ ต่อไปเราต้องไปหาของ เดี๋ยวอันแรกไปเอาเขาเรียกว่าอะไร อ๋อฟันเฟืองไปเอาฟันเฟือง เรามาเอาฟันเฟืองอันที่สอง เราต้องหาประมาณ6อันนะ มั้งผมไม่รู้ถ้าจะไม่ผิด โอเคต่อไปหนังสือ แล้วก็ตุ๊กตา Bendy ที่อยู่ในนั้น ตอนที่ผมเล่นแรกๆอ่ะ แล้วทีนี้ผมวางของ วางทุกอย่างครบแล้วอ่ะเอ้ยวางทุกอย่างครบแล้วแล้วทีนี้ผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อนะฮะ แล้วก็คือแบบมันต้องไปอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า ไปอันนั้นอะ ไปมันต้องแบบ ไป หมุน อะไรเนี่ยแหละ ทีนี้หมุนแบบให้หมึกมันท่วมลงมาแล้วก็ มันก็จะน้ำหมึกท่วมแล้วก็ไปเก็บแล้วก็ไปเก็บตุ๊กตา Bendy ที่นั่นแล้วก็มาวางแค่นั้นนะฮะ แค่นั้นมันก็จะจบง่ายเกินไป ตอนนั้นที่ผมเล่นครั้งแรก ผมไม่รู้ว่ามันมีทางนี้ให้ไปด้วย เซโน
Looks like they knocked out a wall or two after I left.
ผมจำได้ยูทูบเบอร์ทุกคนเคยทำ
Guess it took a few people to replace me.
สิ่งนี้ เดี๋ยวผมขอเก็บน้ำหมึกก่อน สวัสดี Bendy มา ฮะไม่เปลี่ยนนะช่างมันเถอะ แต่ก่อนเห็นยูทูบเบอร์แบบ เช่นพี่ Thanks for watching อะทำบ่อยมาก ต่อไปก็เหลือแค่อย่างเดียวนะคะ ก็คือเจ้าตุ๊กตา Bendy น่าจะมาทางนี้นะ เพราะว่าตอนนั้นผมก็เล่นก่อน ผมก็จำทางได้อะ ขอกินน้ำหมึกหน่อย เบคอนซบ ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้อีก โอ้ ตุ๊กตา Bendy ตรงไหนวะ มันเหมือนแบบมันไม่ใช่เกมจริง มันเหมือนแบบเป็นเกมปลอมเลย ผมไม่ฟังมันหรอกอ้อหวัดดี เบคอนหมดแล้ว เบคอนซุป เรียบร้อยฮะ เสียงมันหายไปแล้ว เฮ้ย เปิดได้ ใช่ใช่ เราเอาตุ๊กตาตรงนี้ แล้วก็ไปวางให้ครบ แล้วก็ นี่
Okay, that's all of them.
พอเราเอาพวกนั้นไปวางครบต่อไปแล้วก็มาหมุนไอ้นี่อันนี้ แล้วก็เปิดหนัง โห แป๊บเดียว5 นาทีแล้วเหรอ เร็วจัง ไม่อยากให้15 นาทีเลยอ่ะ เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินคนดูก็จะไม่ดู ต่อไปเราต้องไปที่ไหน ไปที่นี่ โอเค ต่อไปแล้วก็เดินกลับมาที่นี่ ผมยังจำทางได้อยู่นะ โอ้โอ้เกมแหลก เกมแหลก โอ้ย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  หายแหลกยังน่าจะหายแล้วแหละ มา ตอนที่ผมเล่นครั้งแรก ผมไม่ใช่ดิ ตอนที่ผมเล่นตอนนั้นอะเล่นรอคนดูว่าต้องทำอะไรก่อนเฮ้ยเนี่ย คือผมนึกว่ามันต้องมากดสวิตช์ตรงนี้เว้ย พอวางของเสร็จแล้ว สรุปมันต้องไปที่นั่นเว้ย โอ้
Then I can start
ผมไม่รู้จริงๆอะคือแบบผมจะไม่ได้แบบดูพี่เขาเล่นนาน แล้ว chapter 2ก็ไม่รู้ด้วยว่าต้องเล่นยังไง ใช่เราต้องมาตรงนี้ แล้วก็มี jump scare ใช่ไหม jump scare Bendy นี่ว่าละ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ตกใจตกกระจายอะไร จริงๆ มันไม่ได้เรียกว่าตกกระจายหรอก เอา Bendy หายไปไหน น้ำหมึกแตกตรงไหนวะ แตกตรงนี้เหรอโอเค น้ำหมึกเต็มเลย ทีนี้เราก็จะเจอ Bendy ใช่ ชื่อว่า Ink Bendy มาแล้วมาแล้วมาแล้วต่อไปแล้วก็ไปทำอะไรต่อวะ Turn on the ink machine เอาไม่ต้องไปกดปุ่มนั้นเหรอ เหมือนผมได้ยินเสียง Bendy เอาไม้มากั้นแล้วนะ แป๊บหนึ่งก็ฟูอัดคลิปก่อน เอ้าแสดงว่าเราต้องไปกดอันนั้นจริงด้วย อยู่ที่ไหนวะ น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ตอนนี้7 นาทีแล้ว หลงทางอย่างเยอะเลยผมนะ แล้วก็ไปกดปุ่มนั้นแล้วก็สับคันวิทนะฮะ สับสวิตช์เออใช่ เอ้า สับสวิตช์เลยเหรอ เรียบร้อย เรียบร้อย ผมเจอ Bendy แล้ว มา Bendy เราจะได้เจอกันสักที โอเค Oh no อู้ไม่อยากเจอเลยอะมาเลยใช่ไหมเออเกม lag เกินไป เกม lag เกินไป ไม่เห็น Bendy เออเกม lag เกินไป เครื่องผมกาก New Object Run Escape the Workshop ทำไมต้อง Escape ด้วยวะ วิ่งก็ไม่ค่อยเร็วอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกม lag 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 อ่ะไปทางไหนวะ Exit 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 เออ lag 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 ไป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 เลยอ่าเอาลงมาแล้วเหรอดูน่าเกลียดอะเดี๋ยวผมแคปอัดคลิป chapter 1เสร็จต่อไปผมจะไปอัดคลิปหา Audio Line Mail เลย โอ้ stupid stupid อีโอ้ไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่ชอบพื้นที่อึดอัดเลย เท่าที่ผมจำได้แล้วน่าจะเจอแซมมี่แถวๆนี้ใช่ไหม แล้วก็เปิดประตูเข้าไปในห้องนั้น แล้วก็เจอแซมมี่ ผมก็ไม่ได้เล่น Bendy นานเลยอะ เอา เฮ็ดอีหยังต่อวะ อ๋อ นี่ไง อันนี้คืออะไร นี่ไงขวาน
This will definitely come in handy.
นี่ไง มีอันใหม่แล้ว เดี๋ยวทุกคนเชื่อไหม อีกไม่นานขวานผมจะพังเว้ย นี่นะ ไปได้เลยใช่ไหม ไม่ใช่ ไปได้เลยชิมิช ผมไปกดจับอันนี้จับสิ่งของ เอ้ากดผิดอีกแล้ว ไม่ค่อยถนัดปุ่มที่3นะฮะ ปุ่ม Attack กดยังไงก็กดไม่โดนสักที แล้วเอาไม้มากั้นทำไมเนี่ย ทำลายประตูได้ นี่ นี่นะ เปิดประตูให้ผมซะ เฮ้อ เรียบร้อยนะคะ เจอกัน chapter 2